ครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Fish Fishing and Drink ครับผม
ชิงแอนดิ้งครับ
วันนี้เราก็ โอ๊ย ออกมาหมายธรรมชาติมดกัด
ออก ออกล่ากันวันหยุด สุดสัปดาห์
ครับวันเสาร์ครับวันนี้ครับ วันนี้เรา
สมาชิกเหลือแค่นี้แหละที่เหลือเขาติดภารกิจไม่ว่างกัน
ครับผมมาทำงานกันครับ โอ้ยมดกัดอุ๊ยโอ้ยกัดอยู่เลย
หมดกัดโดนแล้ว
ครับ วันนี้เราจะขี่เลาะตาม
หมายคลองหมายข้างทางครับเหมือนเดิม
หมายทับคลองหมายธรรมชาติเลยครับ มาครับ มาดูกันครับว่าได้แต้มไหมครับ ครับ ติดตามรับชมครับผม ไป
หางชื่อ
วันนี้เหยื่อที่เราใช้เราก็จะใช้ เอ่อ กบยางสอนพิษนะครับ มาดูว่าจะได้แต้มไหม ไปครับ มาครับ มาดูกันครับว่าจะจะล้างแค้นสำเร็จไหมเมื่อวาน วันนั้นผมมาหนหนึ่งแล้ว โอ้มันกัดตัวใหญ่มากครับมันกัดไม่โดนครับ วันนี้คันที่ผมใช้ก็จะเป็นคัน เอส เอ็น เอส ครับ เวทสิบยี่สิบครับ อ่า ลอกกัตเนอร์เซเว่นครับ เพิ่งซ่อมมาเมื่อวาน ไปเปลี่ยนลูกปงลูกปืน ขาดลูกปืนกันกลับครับ จะมาเช็คด้วยนะ ว่าจะ เอ่อ จะใช้ดีใช้ปกติไหม ยังเปลี่ยนไม่ครบครับ ยังไม่เต็มร้อย นี่ครับพระเอกของเราวันนี้ครับ กบยางสอนพิษครับผม ใบพัดคู่ครับ สาย พี อี สองครับ ของ วี แบด ครับ ของคันธนาครับ ทีแรกผมจะเอาสายของ เอ่อซามูไรมันไม่มีไปครับ ไม้แรกก็ติดเลยเพื่อน ว่าแล้ว ตามสูตรแม่เย็ด ตีไม้แรกเข้าง่ามไม้เลยเฮีย ข้างซ้ายไม่ขยับ ได้แล้วครับหนึ่งแต้มโอ้โหแต้มแรกกว่าจะมา มันเห็นมันขึ้นมาจิบ กลัวเดี๋ยวให้ดูครับผม เหยื่อสอนพิษออกฤทธิ์แล้วครับผม นี่ครับ ติดเป็ดตัวเดียว ไซส์ป๊อกครับผม สองขีดครับ เหยื่อสอนพิษครับผม เยี่ยมครับ ตามต่อครับผม โอ้แต้มแรกกว่าจะมา กัดไม่เอาเลยครับกัดแต่ใบหลิวกัดแต่ใบหลิว ปลดปลาครับตามต่อ ฮะ ใช่ กูหยุดกล้องมาดีเลยอ่ะกูต้องรีบกดต่อเลย มันชอบกัดใบหลิวไอ้เหี้ย
นั่งกินเบียร์ครับ เหงามากเลยสองคนเบียร์เนี่ย
คนผสมเหยื่อ น้ำในบ่อไง กูมีหัวเชื้อมาหน่อยนะ ถ่ายบนคุกก่อนเดี๋ยว อากาศร้อนครับ พักหลบร่มก่อน สักครึ่งวัน หาอะไรรับประทาน แวะเข้าบ่อก่อนครับ
เออสูตรนี้อาจารย์ต้องการันตี แต่ถ้าสูตรลีโออาจารย์การันตีเลยครับว่าอร่อยแน่
สูตรมั่ว เอาหัวเชื้อ
ลีโออร่อยแน่
ไป เม็ดโฟมกูก็มีเนี่ย เนี่ยชอบเนี่ย เนี่ยกูไปตีที่ <laughs> ไอ้ประตูน้ำนั่นมาเนี่ยตะกร้อชุดนั้น ได้เว้ยคางดำ คางดำครับหนึ่งแต้มครับยังถือว่าโอเคอยู่
เฮ้ยวะ
ยี่สกป่ะ นินนินนินใหญ่ทีวะ
ครับ
หลุด
นั่นไง
เพื่อนผม
ครับ
ยี่
สามรถไปเพื่อน
โอ้ยตัวสวยเลยอุ้ย อุ้ยตัวโคตรใหญ่ โคตรใหญ่ครับของแท้ครับ
สามรถเท่าไหร่
ของแท้ครับของแท้ โชว์หน่อยครับ วัดมือครับวัดมือหน่อยวัดมือหน่อยโอ้โหของแท้ครับ โอ้ยไอ้ฝอย ถ่ายแล้วถ่ายอยู่โอ้ยแจ๋วเลย
พูดเลยครับ
เบ็ดเหยื่อแดกทั้งนั้น
ปลา เฮ้ย
โอ้ย
ปลาไม่วัดไม่ดูแลเหี้ยเลย
จะไปตีเหยื่อปลอม
ได้ทั้งนั้น
หลุดหลุด
ตัวไหนครับ
Three, two, one. ได้อยู่ได้อยู่
ไหนไหนตัวบนครับ
ไม่เกี่ยง
โอเคครับพี่น้องครับ
ครับผม
วันนี้เราก็ปิดคลิปกันไปแค่นี้นะ ดูจากสายตาแล้วก็ว่าเราก็ได้ปลาเยอะพอสมควร นะฮะ
ตอนนี้ปลาเขี้ยวหน้าดูเลยครับปลาไปตกที่ไหนมันก็ ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึง
อ่าฮะ แต่ยังไงสุดท้ายแล้วเราก็จบได้ว่า ตามคอนเซ็ปต์ของช่องเรานะฮะ Fishing and Drink เรา Fishing แล้วเราก็ต้อง Drink ต่อนะฮะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับบ๊ายบายครับผ
เจอกันคลิปหน้าครับ
มบ๊ายบายฝากไว้ด้วยครับ Fishing and Drink ครับผม
and Drink ครับพี่น้องครับ